เจนนิเฟอร์คิมลั่นอยากเห็นอนาคตลูกหลานที่ดีไม่ได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนขั้ว จากกรณีตัวแม่แห่งวงการเจนนิเฟอร์คิมได้โพสต์ฟาดหัวงอกหัวดำเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ผ่านมา และได้เกิดดราม่าขึ้นกับเจนนิเฟอร์เพราะได้มีผู้ใหญ่บางคนมาว่าไปเข้าข้างอีกฝั่ง แต่ก็ถูกใจคนรุ่นใหม่เพราะว่าแม่เจนนิเฟอร์ได้เปลี่ยนความคิดใหม่และรับฟังมากขึ้น ล่าสุดเจนนิเฟอร์คิมได้มาออกรายการแฉและเปิดใจที่โพสต์ไปครั้งก่อนว่าไม่ได้เปลี่ยนขั้ว ไม่ได้เปลี่ยนใจแต่แค่เปิดใจว่าถ้าความเป็นแม่ของเราเท่าที่ผ่านมาฉันไม่เคยฟังลูกๆเลย อยากได้อะไรอยากทำอะไรแต่เรามองรุ่นลูกรุ่นหลานเนี้ยเราเป็นผู้ใหญ่เราฟังก่อน ไหนเล่าสิว่าอยากได้อะไรคำว่าหัวงอกเราใช้แทนตัวเราและแทนคนที่มีคุณวุฒิ ไม่ใช่ไปว่าคนทั่วไปหรือพี่น้องที่ดีกับเราเลยเราหมายถึงคนที่อยู่ในการเมือง เราไม่ได้เปลี่ยนสีใครอย่าเอาแม่ไปเข้าด้อมด้วยใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นใจเย็นแม่ข่าวไม่ดี คนบอกว่ามาสร้างกระแสเพราะจะมีคอนเสิร์ตถามว่าสร้างกระแสเพื่อเอาด้อมเด็กๆเดี๋ยวก่อน ตั้งแต่ฉันเป็นนักร้องมีคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดฉันพบญาติญาติฉันเฉยๆเลยมาเจอญาติ คนที่รักฉันคนไม่ได้อิงกระแสแต่เขารักและเข้าใจแยกแยะในตัวเราออกตลอดว่าความชอบสิ่งนี้ ก็คือความชอบสิ่งนี้ส่วนตัวเขาจะคิดอะไรก็ปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัว ให้เขาได้ใช้การออกความคิดเห็นในแบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วคำว่าหัวงอก ฉันใช้แทนตัวฉันเองเพราะฉันก็หัวงอกถึงได้ออกมาพูดไม่ได้ตั้งใจดูถูกหมิ่นประมาทล่วงเกินใครใดๆเลยเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดจะทำทำทุกอย่างแล้วให้โอกาสเด็กบ้าง อย่างคนหัวงอกอย่างดิฉันที่ต้องใช้คำว่ามีคุณวุฒิอยู่ในตัว แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานอีกหน่อยประเทศชาติจะเป็นของมันแล้วเราก็ต้องนั่งเอาไงลูก เราก็ให้เขาเรียนรู้กันเองเดี๋ยวมันก็จะเรียนรู้ว่าไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้บางอย่าง และได้ในบางอย่างบางอย่างหนูจะไปแตะไม่ได้แต่แม่จะไม่ว่าลองดูแต่เขาจะเรียนรู้เอง คิดว่าเด็กไทยรุ่นนี้ฉลาดกว่ารุ่นเราเยอะมีหลายๆอย่างที่เขาจะได้ไปเรียนรู้กันด้วยตัวเอง และมดดำได้พูดเพิ่มเติมว่าเชื่อไหมก่อนเลือกตั้งไปกินข้าวเจอแม่ค้าขายของรถเข็น เข้าไปถามว่าเลือกพรรคอะไรเดี๋ยวเหมาหมดร้านเลยรู้ไหมแม่ค้าตอบมาไรไม่เลือกหรอก อยากเลือกพรรคใหม่ๆบ้างเคยเลือกมาหมดแล้วสีฟ้าสีแดงชีวิตเขายังอยู่กับที่อยู่เลย บางคนก็ถามว่าเจ๊เปลี่ยนไปเหรอเราก็ไปตอบว่าอย่าเพิ่งโกรธเจ๊บ้านเมืองจะต้องเป็นไป เจก็รักสถาบันเหมือนเดิมถ้าหนูเข้าใจเจเจอยากเห็นบ้านเมืองก้าวไปข้างหน้า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหนูเข้าใจในจุดนั้นก็แล้วแต่หนูเลยแต่ถ้ามึงไม่เข้าใจกูจะบล็อกเดี๋ยวนี้ หัวเราะเดี๋ยวมึงด่ากูอีกอีนั่นก็หายไปเลยบางคนก็บอกว่าขอบคุณที่เจ๊มาคุยด้วยให้คำอธิบาย ถ้าไม่เข้าใจไม่โกรธเลยกราบขอประทานโทษจริงๆที่ทำให้ผิดหวัง